เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้ Toyota Vios นะครับ Toyota Vios 1.5J ปี สองพันห้า รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เดิมๆโรงงานสภาพดีเจ้าของดูแลไว้อย่างดีครับ รถบ้านแท้ๆมือเดียวป้ายแดง บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุ ระบบเบรก Abs นะครับ มีถุงลมแอร์แบ็กด้วย ระบบความปลอดภัยครบถ้วน กุญแจรีโมท ไมล์สองแสนกว่าๆครับ กระจกไฟฟ้า ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในสะอาด พร้อมไปใช้ต่อได้เลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าหรือซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ภายในยังสะอาดครับ เบาะผ้าเดิมๆไม่ขาด เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้า พร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสนะครับ เป็นเครื่องเล่นเสียงซีดีนะครับ ไม่ใช่จอสัมผัสนะครับ บอดี้เดิมๆหน้าเดิม หลังเดิม ตะเข็บซอกมุมเดิมๆ น็อตไม่ขยับครับ ไม่เคยถอดออกไปซ่อม ก็คือไม่เคยโดนชนหนักนั่นเอง ไม่เคยซ่อมสี ใช้แก๊สด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องเชื้อเพลิง ไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง เป็นแก๊สระบบหัวฉีดนี่ครับ เจ้าของมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยครับ ล้างขัดเคลือบสีและยังรับประกันการโอนให้ด้วย อำนวยกันสุดๆเลยในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ